What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว ถ้าวันหนึ่งเราโกรธใครบางคน เราโกรธเพื่อน โกรธแฟน โกรธชะตาชีวิต โกรธรัฐบาลเอาจริงแต่คงไม่ได้โกรธแค่วันเดียวเนาะ ถ้าเราอยากพูดคำว่าโกรธ เราจะสามารถพูดอะไรอีกได้บ้างนอกจากคำว่า angry or mad วันนี้นะคะไมค์ก็เลยอยากจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลว่าโกรธค่ะคำแรกค่ะ คำแรกเป็นคำที่ไมค์ชอบมากๆคือคำว่า pissed P I S S E D pissed หรือ pissed off ก็เติม off เข้าไปนะ off ซึ่งมันก็แปลว่าโกรธหรือรำคาญระดับหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเรารำคาญใครเราโกรธใครเราก็พูดไปเลยว่า okay, I'm pretty pissed right now หรือ these people are pissing me off ขอแถมอีกนิดนึงละกันคำว่า piss เฉยๆเนี่ย piss มันจะแปลว่าฉี่นะคะ มันมีแบบหลายความหมาย แล้วก็ piss off เนี่ย มันสามารถแปลได้ว่าไสหัวไปไปไกลๆอย่างนี้ เอาจริงๆคำนี้ไม่ได้เป็นคำที่น่ารักเท่าไหร่ ก็อย่าไปพูดกับคนที่ไม่รู้จักแล้วกัน มันไม่ค่อยดี <laughs> เดี๋ยวโดนต่อยเอา อันต่อไปอันนี้เป็นสแลงนะคะ คือ salty salty ที่มันแปลว่าแบบเค็มเนาะแบบ S A L T Y salty เขาบอกว่า salty means you are not satisfied with your situation เหมือนแพ้แล้วพลานอารมณ์แบบ feeling บูดอะบูด ตัวอย่างเช่น he is salty because Karen rejected him ก็คือเขาแบบบูดมากๆเลย เพราะว่าแบบผู้หญิงที่ชื่อ Karen เขาไม่ได้รับรักเขาอะไรอย่างงี้ หรือ he is salty because people don't acknowledge him as the leader of the country อันต่อไป infuriated infuriated คำนี้จะ advanced ขึ้นมานิดนึงละ infuriated นะคะ I N F U R I A T E D infuriated ซึ่งมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งของความโกรธแล้วมันจะแบบเริ่มเลือดปุดๆเริ่มเดือดขึ้นมาแล้ว ตัวอย่างเช่นนะคะ The idea of letting murderers get away with what they did infuriates me. การที่พวกฆาตกรเหล่านี้มันรอดพ้นจากการกระทำของตัวเองอะมันทำให้ฉันโกรธมากๆเลย อันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นขั้นที่สูงขึ้นมาเหมือนกัน ballistic B A L L I S T I C ballistic แปลว่าโกรธจัดๆเลย เหมือนจะคลั่งอยู่แล้วนิดนึงนะ มันมีความแบบว่าเหมือนโกรธเกินไปอะโกรธเกินความจำเป็น ตัวอย่างเช่น A Karen went ballistic after being told she cannot speak to the manager นั่นก็แปลว่าเหมือนมีมนุษย์ป้าคนนึงนะคะแบบโกรธแบบคลั่งมากๆ เพราะว่าโดนบอกว่าไม่สามารถแบบคุยกับผู้จัดการได้อะไรอย่างงี้อันต่อไป Furious furious F U R I O U S furious ซึ่งคำนี้หมายเชื่อว่าทุกคนต้องได้ยิน เพราะว่ามันก็อยู่ในหนังเรื่อง Fast and Furious นะคะ แต่ว่า furious เนี่ยความจริงมันก็แปลว่าโกรธจัดมากๆเหมือนกัน แต่ว่าพอมันอยู่ในชื่อหนังเนี่ย พอมันเป็น Fast and Furious นะ มันก็จะแปลประมาณว่าบ้าระห่ำแทนนะคะ แต่คำว่า furious เนี่ยมันแทบจะเป็นแบบขั้นสุดของความโกรธระดับหนึ่งแล้วอะโกรธแบบ ตัวอย่างเช่น I am so furious about all the injustice that has been happening in Thailand ความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยทำให้ฉันโกรธมากๆเลย อันต่อไป อันนี้จะมีคำแปลที่มันค่อนข้างตรงตัวมากๆเลย The last straw the last straw ก็คือฟางเส้นสุดท้ายนะคะ มันเหมือนจุดสุดท้ายแล้วอะน็อตหลุดแล้วอะพอพูดคำนี้เนี่ย มันจะแปลว่า you are done man that was the last straw อันนี้คือโกรธชิบหายแล้วแบบจะเป็นบ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดไปเลยว่า that was the last straw อันสุดท้ายเป็น my personal favorite เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องพูดประโยคยาวๆนะคะ แต่ว่าเป็น expression ที่ ไม่รู้สึกว่ามันน้อยแต่มากอะก็คือคำว่า I can't even เป็นการพูดว่าแบบ เราโกรธมากจนเราไม่สามารถพูดออกมาทั้งหมดได้อะมันแปลว่า I cannot handle these emotions เหมือนมัน overwhelm มากๆแล้วแบบ อันนี้คือเหมือนมีท่าแบบ โกรธแบบจี๊ดอยู่ในหัวอะไรอย่างนี้นะคะ มาสรุปนะคะ pissed หรือ pissed off นะคะ ที่แปลว่าแบบโกรธรำคาญ salty ที่แปลว่าโกรธแบบแพ้ โกรธแบบบูดบึ้งนะคะ infuriated ที่โกรธมากๆ ballistic ที่โกรธแบบบ้าคลั่ง furious ที่โกรธแบบขั้นสุด แล้วก็ the last straw ที่แปลว่าฟางเส้นสุดท้าย และ I can't even สรุปแล้วนะคะ คิดว่ามันน่าจะมีโมเมนต์ที่เราแบบโกรธบ่อยๆแหละ เรารู้สึกว่าการที่เราพูดว่าเราโกรธอ่ะมันค่อนข้างเป็นการระบาย <laughs> ความโกรธอันนั้นออกมานะคะ นั่นแหละก็คือ I can't even มายคิดว่ามันอาจจะช่วยได้บ้าง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ติดตามรายการ What's Up ได้ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ แล้วไว้เจอกันอีกทีค่ะ บ๊ายบาย What's up? Nothing much ได้ศัพท์จากข่าว